SCP เก้าห้าเจ็ด เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ความสูงประมาณ สอง เมตร น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ลักษณะภายนอกโดยทั่วไป เหมือนกับผู้ชายที่รูปร่างผอมสูง ร่างกายเหี่ยวแห้ง เห็นกระดูกปูดโปนใบหน้าตอบ ตาโปนและปากฉีกกว้าง สีผิวของมันซีดเซียว เหมือนคนเป็นโรคขาดสารอาหาร สภาพไม่ต่างอะไรกับศพเดินได้ สิ่งที่เป็นจุดสังเกตและเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ ส่วนที่เป็นหน้าอกและช่วงท้องของมัน มันถูกแหวกออกเป็นช่องโพรงขนาดใหญ่ และแสดงให้เห็นว่าข้างในร่างกายของมัน ปราศจากอวัยวะใดๆอยู่ภายในนั้น ปีศาจตนนี้ปัจจุบันอาศัยอยู่ในรัฐเคนตักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา รูปร่างของมันก็ว่าแปลกประหลาดแล้ว แต่พฤติกรรมของมันแปลกประหลาดยิ่งกว่า มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องกินอาหาร และไม่ต้องหลับต้องนอน แม้ว่ารูปร่างของมันจะผอมแห้ง เหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่มันกลับมีความแข็งแกร่ง และมีพละกำลังมหาศาล มันสามารถพูดและสื่อสารด้วยภาษามนุษย์ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ในบางครั้งจะสังเกตเห็นมันพูดภาษาอื่น ที่ไม่ทราบว่าเป็นภาษาของประเทศใดในโลก มันปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือหรือตอบคำถามใดๆกับเจ้าหน้าที่ของสถาบัน การพยายามสัมภาษณ์และขู่บังคับ เพื่อสืบหาต้นกำเนิดของมันล้มเหลวทุกครั้ง แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีการใดๆ หรือรุนแรงแค่ไหน มันก็ไม่ยอมเปิดเผยว่ามันเป็นใคร และมีวัตถุประสงค์อะไร มันไม่หวาดกลัว หรือรู้สึกเจ็บปวดใดๆ ร่างกายของมันแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ SCP เก้าห้าเจ็ด เป็นตัวอันตรายที่กักกันได้ยาก จึงถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ และเนื่องจากมันไม่ยอมเปิดเผยว่ามันเป็นใครมาจากไหน สถาบัน SCP จึงยอมปล่อยให้มันอยู่อาศัยในเมืองตามปกติ เพื่อเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของมัน โดยสถาบัน SCP ได้ทำการอพยพผู้คนและกันไม่ให้ประชาชนอยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียง และย้ายเอานักโทษคลาสดีเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านแทน และติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อบันทึกวิดีโอรวมถึงติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ เพราะว่า SCP เก้าห้าเจ็ด มักจะตระเวนไปเสาะหาบ้านที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพียงคนเดียวเสมอ เมื่อมันพบบ้านเป้าหมาย มันก็จะใช้กำลังจับคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ยัดเข้าไปในช่องอกและท้องที่แหวกออกเป็นโพรง โดยคนที่ถูกจับใส่ไปในร่างของมันนั้น ยังมีชีวิตอยู่ และจะถูกขังให้อยู่ในตัวของมันอย่างน้อยสี่ชั่วโมง และเมื่อถึงเวลามันก็จะปล่อยให้คนคนนั้นคืนกลับออกมาจากตัวของมัน สถาบัน SCP กำหนดรหัสให้เรียกคนที่ถูกมันจับยัดใส่ในตัวนั้นเป็น SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง หากมนุษย์คนใดเสียชีวิต เพราะไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวด และความทรมานจากการกระทำของมันได้ SCP เก้าห้าเจ็ด ก็จะเปลี่ยนไปสำรวจหาบ้านหลังใหม่ ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพียงคนเดียวต่อไปเรื่อยๆ หาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง คนใดรอดชีวิตออกมาจากตัวของ SCP เก้าห้าเจ็ด ได้ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในบ้านหลังนั้นต่อไปเรื่อยๆ แต่บุคคลคนนั้นจะไม่เป็นคนปกติเหมือนเดิมอีกต่อไป SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ที่รอดชีวิตจะกลายเป็นคนตาบอดทั้งสองข้าง และมีอาการความจำเสื่อม จำเรื่องราวเดิมของตนเองไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว โดยจะถูกล้างสมองให้เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนตาบอดมาแต่เกิด และมีความรู้เรื่องอักษรเบล หรืออักษรสำหรับคนตาบอดขึ้นมาเองได้อย่างน่าประหลาด อีกทั้งจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าตนเองนั้นอาศัยอยู่ร่วมบ้านกับ SCP เก้าห้าเจ็ด มานานแล้ว ในฐานะสมาชิกครอบครัวตัวเองคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นญาติเพื่อนสนิท หรือคู่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอย่างมาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง จะถูกทำให้เชื่อว่า SCP เก้าห้าเจ็ด ที่อาศัยอยู่ด้วยกันนั้น มีอาการบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้อย่างรุนแรง จนทำให้ร่างกายไหม้เกรียม จึงไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป เนื่องจาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ตาบอดสนิท จึงไม่ได้เห็นรูปร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้น ทำให้ไม่ได้เกิดความสงสัย และใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังนั้นอย่างเป็นปกติ และในทุกๆเดือน SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง จะเดินทางออกจากบ้านหลังนั้น เพื่อไปแสวงหาแหล่งที่มีผู้คนตามชุมชนต่างๆ จากนั้นก็จะแกล้งทำเป็น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าตาบอด อย่างเช่น แกล้งสะดุดล้ม หรือหลงทาง เพื่อหลอกให้คนสงสารเข้ามาช่วยเหลือและพาเขากลับบ้าน ซึ่งความจริงแล้วคนคนนั้นก็คือเหยื่อที่เขาจะพากลับบ้านเพื่อเอามาให้ SCP เก้าห้าเจ็ด สังหารนั่นเอง เมื่อล่อลวงมนุษย์ผู้ใจดีแต่เคราะห์ร้ายเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ก็จะล็อกประตูขังเหยื่อเอาไว้ในบ้าน แล้วก็จะตะโกนเรียก SCP เก้าห้าเจ็ด ให้ออกมา เมื่อ SCP เก้าห้าเจ็ด ออกมาแล้ว SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ก็จะเดินไปที่ห้องอาหารและนั่งรอที่โต๊ะ เพื่อให้ SCP เก้าห้าเจ็ด จัดการกับเหยื่อ ในช่วงเวลานี้เหยื่อจะถูก SCP เก้าห้าเจ็ด จับตัว ทำให้ไม่สามารถดิ้นหลุดได้ และมันจะก่อควันสีดำคลุมเป็นม่านบาเรีย ทรงกลมล้อมรอบตัวมันและเหยื่อเอาไว้ จากนั้นมันก็จะทำบางสิ่งบางอย่างกับร่างของเหยื่อภายในม่านดำนั้น โดยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง ม่านนั้นจะยังคงอยู่ในสภาพนั้นไม่สามารถเจาะทะลุเข้าไปได้ และไม่ทราบว่ามันประกอบด้วยสสารชนิดใด เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มดำนั้นก็จะจางลง และจะพบว่าร่างกายของเหยื่อที่ถูกล่อลวงมานั้น ถูกแปลสภาพให้ผิดประหลาดไปกว่ามนุษย์ปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอวัยวะต่างๆจะถูกทำให้กลายเป็นก้อนเนื้อ และกลายเป็นชิ้นส่วนที่ไม่พบในมนุษย์ปกติ ยกตัวอย่างเช่น มีชิ้นส่วนต่างๆ ประหลาดๆงอกเพิ่มขึ้น ผิวหนังกลายเป็นเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลาน อวัยวะบางส่วนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนมนุษย์ปกติ และหลังจากนั้น SCP เก้าห้าเจ็ด ก็จะนำเนื้อและอวัยวะส่วนนี้ไปประกอบอาหาร แล้วนำมาให้ SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง กิน ส่วนอวัยวะที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะถูกนำไปเผาทิ้ง แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันหก ได้มีการบันทึกเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไป จากพฤติกรรมเดิมๆของ SCP เก้าห้าเจ็ด โดยมันจะทำการล่อลวงมนุษย์เข้ามาในบ้านเหมือนอย่างเช่นเคย แต่ในคราวนี้มันได้สร้างม่านควันแบบใสขึ้นมาครอบตัวมันและมนุษย์ผู้เป็นเหยื่อเอาไว้ ไม่ดำทึบเหมือนทุกครั้ง ทำให้พอที่จะมองเห็นภายในได้ ภาพในนั้นมองเห็นกลุ่มของ SCP เก้าห้าเจ็ด หลายตัว ล้อมรอบเหยื่อเอาไว้ตรงกลาง และมีวัตถุทรงกรวย ซึ่งไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าคืออะไร ครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง มันได้ลงมือกระทำบางสิ่งบางอย่างกับเหยื่อและวัตถุนั้น เป็นเวลานานถึง ห้า ชั่วโมง จากนั้นศพของมนุษย์จะถูกนำออกจากวัตถุทรงกรวย และถูกแยกชิ้นส่วนออกจนเหลือแต่เศษซากกองอวัยวะเท่านั้น วันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันแปด เจ้าหน้าที่สถาบัน เอส ซี พี สามารถถอดเสียงจากเครื่องดักฟังภายในบ้าน โดยมีเสียงบันทึกการสนทนาระหว่าง SCP เก้าห้าเจ็ด กับคู่สนทนาที่ไม่ทราบว่าเป็นใคร แต่คาดว่าน่าจะเป็นพรรคพวกเดียวกัน ซึ่งสื่อสารด้วยภาษาของพวกมันเอง ผลของการถอดรหัสแปลภาษาพบว่า SCP เก้าห้าเจ็ด ที่ปรากฏตัวอยู่ณตอนนี้ เป็นเพียงแค่คนที่ทำหน้าที่หาเหยื่อมาให้กลุ่มของพวกมัน ทำการทดลองบางสิ่งบางอย่างกับร่างกายของมนุษย์เท่านั้น และพวกมันพยายามเร่งรัดให้ SCP เก้าห้าเจ็ด หาเหยื่อมาให้พวกมันทำการทดลองสุดสยองนี้เพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อที่จะทำให้แผนการใหญ่ของพวกมันที่หวังเอาไว้สำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายถึงความหายนะของมนุษยชาตินั่นเอง SCP-1983 บ้านผีสิง สถาบัน SCP ได้รับรายงานความผิดปกติในรัฐไวโอมิง ประเทศสหรัฐอเมริกา ว่ามีบ้านหลังหนึ่งถูกใช้ให้เป็นแหล่งก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง เพื่อบูชาลัทธิซาตาน เนื่องจากพบว่ามีคนและสัตว์ล้มตายอยู่ในบริเวณนั้นบ่อยครั้ง หลังจากที่ได้เข้าตรวจสอบพบว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไร่ชั้นเดียว ในแถบชนบท และถูกทิ้งร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จากการสอบสวนพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์เล่าว่า ในรอบบริเวณบ้านแห่งนี้ พบเห็นการตายอย่างไม่ทราบสาเหตุหลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ มีวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ และสัตว์ป่าล้มตายอย่างไร้สาเหตุ มีคนหายสาบสูญหลายราย บางรายก็พบเป็นศพ นอนตายโดยที่ไม่พบบาดแผลภายนอกใดๆเลย เจ้าหน้าที่ได้ทำการผ่าร่างเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการตาย แล้วก็ได้พบกับเรื่องราวน่าประหลาดใจที่สุดก็คือ หัวใจซึ่งอยู่ในร่างกายได้หายไป เหลือแต่โพรงเป็นช่องว่างอยู่กลางอก ทั้งๆที่ไม่ได้มีบาดแผลกันถูกตัด หรือฉีกออกแต่อย่างใด แต่มันกลับหายไปเฉยๆอย่างเป็นปริศนา ส่วนอวัยวะภายในอื่นๆก็ยังคงอยู่เป็นปกติ ผู้เห็นเหตุการณ์บางรายเล่าว่า พวกเขาได้พบเจอกับเงาดำประหลาดที่คล้ายวิญญาณของมนุษย์ ลอยไปลอยมาอยู่แถวนี้บ่อยครั้ง พวกมันออกมาจากบ้านและเข้าออกผ่านประตูด้านหน้า พวกเขาเชื่อว่าเป็นภูตผีปีศาจ และพวกมันได้ควักหัวใจของคนและสัตว์ไป เพื่อกินหรือเพื่อการบูชาอะไรสักอย่างในบ้านหลังนั้น หลังจากที่ได้ทำการเฝ้าสังเกตความผิดปกตินั้นอยู่ระยะหนึ่ง สถาบัน SCP ก็ได้ทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นว่า บ้านหลังนั้นมีความผิดปกติทางมิติที่ซับซ้อน มันถูกกำหนดชื่อรหัสว่า SCP หนึ่งเก้าแปดสาม หนึ่ง ภายนอกเป็นบ้านไม้เก่าๆ ลักษณะเหมือนบ้านในฟาร์มทั่วๆไป มีประตูทางเข้าด้านหน้าและประตูหลัง รวมถึงหน้าต่างหลายบาน แต่ทางเข้าบ้านเหล่านั้นไม่ได้นำพาให้ไปสู่ตัวบ้านตามปกติ ภายในกับภายนอกมีขนาดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนเข้าไปสู่มิติที่ซับซ้อน ประตูหน้าไม่ได้เปิดมาแล้วพบห้องรับแขก แต่มันกลับไปที่ประตูอื่นๆในอาคาร การเข้าทางประตูหลัง การเข้าทางหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งการเจาะผนังบ้านเข้าไปก็เช่นเดียวกัน กลับพบว่ามันพาให้ทะลุออกมานอกบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อ และเมื่อทางสถาบัน SCP ได้ส่งหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่หนึ่งหน่วยเข้าไปทางประตูหน้า เพื่อที่จะสำรวจความผิดปกติในอาคาร พบว่าเมื่อเข้าไปแล้ว ประตูก็ปิดตัวลง แล้วพวกเขาไม่กลับออกมาอีกเลย การพยายามส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป เพื่อช่วยเหลือหน่วยแรกให้ออกมา ก็พบว่าผลเป็นเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสามารถกลับออกมาได้ การติดกล้องถ่ายวิดีโอเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ไม่เป็นผลสำเร็จ มันถูกตัดสัญญาณทันทีหลังจากเข้าไป แม้กระทั่งการทดลองผูกเชือกเอาไว้กับตัว มันก็ขาดออกทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินผ่านพ้นประตูเข้าไปแล้ว จนถึงขณะนี้พบว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ นั่นก็คือ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง คือสิ่งมีชีวิตสองเท้า รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ มันมีอยู่มากมายหลายตัว ไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดว่ามีเท่าใดกันแน่ พวกมันสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร ลำตัวมีเส้นระยาง พันรอบๆยุ่งเหยิงลุ่งลิ่ง มองดูเหมือนห่มคลุมด้วยเศษผ้าเก่าๆ มันเดินออกจากบ้านหลังนั้นเพื่อไปเสาะแสวงหาเหยื่อที่เป็นสิ่งมีชีวิต และทำการสังหารทันทีที่พบ แล้วมันก็กลับเข้าบ้านหลังนั้น พร้อมกับหัวใจที่ยังเต้นอยู่ พวกมันมีความก้าวร้าวอย่างมาก และจะโจมตีมนุษย์ทุกคนที่เห็นมัน เมื่อ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง พบมนุษย์ มันจะใช้เส้นระยางบนตัวของมัน แทงเข้าไปที่อกของเหยื่อ บริเวณที่เป็นหัวใจ ร่างกายของมนุษย์ที่ถูกมันแทงเข้าไป ไม่มีบาดแผลภายนอกใดๆเกิดขึ้น มือของมันเหมือนกับทะลุมิติเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ จากนั้นมันก็จะกระชากเอาหัวใจของมนุษย์ออกมาจากร่าง ทำให้คนคนนั้นขาดใจตายในทันที ซึ่งไม่ปรากฏร่องรอย ฉีกขาดของผิวหนังและเนื้อเยื่อ สภาพศพเหมือนคนสิ้นใจด้วยโรคหัวใจวายเท่านั้น ร่างกายของพวกมันมีสีดำทั้งร่าง มันจึงดูเหมือนกับภูตผีหรือวิญญาณที่ล่องลอยไปในความมืด เที่ยวตระเวนออกไปควักหัวใจของมนุษย์ แล้วกลับเข้าไปในบ้านผีสิงหลังนั้น ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ได้ลองพยายามใช้กระสุนปืนยิงเข้าใส่พวกมัน แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ พวกมันไม่ตาย หนทางเดียวที่จะกำจัดมันได้ก็คือ ต้องใช้กระสุนที่ทำจากแร่เงินเท่านั้น และในขณะยิงต้องกำหนดจิตให้แน่วแน่ ด้วยการสวดภาวนาถึงพระเจ้า หรือสวดภาวนาถึงศาสดาที่ตัวเองนับถือ ด้วยความศรัทธาที่จริงใจ หากทำเช่นนั้นได้ จึงจะทำให้ร่างกายของมันระเหย และสลายกลายเป็นไอ หลงเหลือแต่ซากที่เป็นสารซัลเฟอร์ หรือผงกำมะถัน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สถาบัน SCP ได้ส่งนักโทษ ดี หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่ เข้าไปเสี่ยงชีวิต เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ส่งเข้าไปก่อนล่วงหน้า แม้ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น ดี หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่ ก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เหมือนเช่นคนอื่นๆ แต่เขาก็ได้สร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการกำจัด SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง ไม่ให้ออกมาอาละวาด ควักหัวใจของมนุษย์ได้อีก ภายหลังได้มีการพบกระดาษที่เขาเขียนบันทึกเรื่องราวที่เขาเสี่ยงตายข้างในนั้นเอาไว้ ทำให้ทราบว่าเมื่อเขาได้เข้าไปข้างในแล้ว ก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ บางคนพยายามออกมาจากบ้านหลังนั้น ด้วยการกลับไปเปิดประตูหน้าบ้านที่เขาเข้ามา แต่มันก็ทำให้ร่างของเจ้าหน้าที่คนนั้นละลายสลายไป เขาจึงมุ่งมั่นที่จะเข้าไปสำรวจข้างในส่วนที่ลึกลงไป เขาบรรยายว่าสภาพข้างในมันใหญ่โต กว้างขวางกว่าที่เห็นภายนอก และมีความซับซ้อน เหมือนกับมีหลายสถานที่อยู่ในที่เดียวกัน เหมือนเป็นห้องแถว ห้างสรรพสินค้าที่เต็มไปด้วยตู้ต่างๆ เขาร่วมต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ในการกำจัด SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง แต่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นเสียชีวิตทั้งหมด เขาหลบซ่อนตัวและเขียนบันทึกฉบับนี้ ในที่สุดเขาก็ได้เห็นความลับของพวกมัน นั่นคือรังของ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม ที่อยู่ใจกลางสถานที่แห่งนั้น มันเต็มไปด้วยของเหลวสีดำ และมีแสงสว่างอยู่รอบๆ มันคือโคมไฟ ไฟฉาย เทียนไขต่างๆที่พวกมันเอามาวางเอาไว้รอบๆ แล้วส่องไปที่กองหัวใจขนาดมหึมา ที่พวกมันเอามากองสุมกันเอาไว้ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง จะนำหัวใจที่ควักออกมาโยนเข้าไปในกองหัวใจอันน่าขยะแขยงนั้น แล้วจากนั้นหัวใจก็จะเริ่มเต้นกระตุกและสะบัดไปมา แล้วเงาร่างของ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง ก็จะแหวกออกมาจากหัวใจกองนั้น ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นพวกมันขึ้นอีกตัวหนึ่ง หัวใจหนึ่งดวงที่อยู่ในกองนั้นก็เท่ากับหนึ่งชีวิตของ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง บัดนี้เขารู้แล้วว่าจุดอ่อนของพวกมันอยู่ตรงนี้นี่เอง SCP หนึ่งเก้าแปดสาม สอง จะสลายไปเมื่อเขากำจัดหัวใจเหล่านั้นทิ้ง สุดท้าย ดี หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่ จึงตัดสินใจสละชีวิตตัวเอง ทำลายหัวใจกองนั้นให้หมดสิ้นไป สถาบัน SCP ได้ประกาศเชิดชูวีรกรรมของเขาด้วยการมอบเหรียญกล้าหาญให้ ซึ่งถือเป็นนักโทษคลาสดี หนึ่งในสองคนเท่านั้น ที่ได้รับการเชิดชูเกียรตินี้ ปัจจุบัน SCP หนึ่งเก้าแปดสาม ถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ แต่เชื่อว่าหมดสภาพไปแล้ว โดยก่อสร้างพื้นที่รอบๆให้เป็นโรงงานสารเคมี เพื่อปกปิดสถานที่เอาไว้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP หนึ่งเก้าแปดสาม บ้านผีสิง เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย